คือเสร็จสิ้นภารกิจที่เกาะพีพีแล้วนะคะทุกคนเรากำลังจะกลับไปที่ตัวเมืองของภูเก็ตนะคะเพื่อที่จะไปพักที่โรงแรมใกล้ๆกับสนามบินนะคะเพื่อ standby การเดินทางกลับของอีกวันหนึ่งคือวันพรุ่งนี้นะคะทุกคนพีพีนะก็โอเคนะคะ happy ลันลาดีสนุกสนานมากเลยคือแต่เสียดายที่แบบว่าเรามาคือดันเป็นช่วงพายุนะก็คือฝนฟ้าไม่ค่อยเป็นใจนะคะตอนที่อากาศดีๆกำลังจะไปดำน้ำด้านฝนตกเฉยเลยนะคะทุกคนก็เลยต้องแบบรอเวลาเพื่อที่จะแบบว่าให้อากาศมันดีขึ้นส่วนวันนี้ตอนเช้าเราก็ดำน้ำกันปกตินะคะก็โอเค happy มากๆเลยนะคะการเดินทางนะคะทุกคนจะบอกว่าเรือเขาเนี่ยเป็นเรืออะไรอะเรือยอชต์หรอหรือเรือเฟอร์รี่หรอที่มันแบบได้300กว่าคนนะทุกคนแล้วแบบ มันนั่งประมาณ2ชั่วโมงอะค่ะชั่วโมงกว่า2ชั่วโมงเนาะผ่านไปประมาณ1ชั่วโมงอะจะรู้สึกว่าแบบรู้สึกมึนหัวรู้สึกเหมือนจะแบบจะเมาอะไรอย่างเงี้ยคือส่วนตัวรู้สึกว่าแบบการนั่งรถการนั่งเรือเดินทางที่เนี่ยค่อนข้างจะนานนิดนึงนะคะแต่ว่า ก็เราก็มาครั้งในชีวิตเนาะให้รู้ว่าพีพีเป็นยังไงนะคะก็โอเคนะประมาณนี้นะคะคือเราอะมากับกรุ๊ปทัวร์นะคะทุกคนก็เลยไม่ได้จัดแจงอะไรเองทีนี้ทำให้แบบไม่รู้ราคานะคะว่าราคาแต่ละอย่างเนี่ยคือเท่าไหร่บ้างคือไม่แน่ใจจริงๆแต่คือจะบอกว่าคนอะมาเต็มทุกๆทุกๆเที่ยวของเรือเลยนะคะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ โหดมากลมอย่างนี้แบบโหดมาก เรามาถึงภูเก็ตแล้วนะคะทุกคน เรานั่งเรือผ่าฝ่ามรสุมมานะคะคลื่นแรงมากแทบตายกว่าจะรอดมาได้ ตอนนี้ก็กำลัง นะคะ มาตรงเมืองเก่านะคะทุกคน ไปดูกันนะคะเป็นไงบ้าง โอ้สวยดี ก็คือ prop อ๋อร้านนี้สวยมากทุกคนดูสิ ร้านนี้สวยมาก สวยจริงๆต้องทำคอนเทนต์สวยจริงอะไรจริงนะคะ
นี่เป็นร้านขนมร้านขนม
ทำชื่อร้านมันก็อย่างนี้นะคะดีมากเลย มาดูกันนะคะ
คือทุกร้านจะขายเสื้อมัดย้อมนะคะ ที่นี่คงเสื้อมัดย้อมดัง สวยดีดูคลาสสิกดี ที่นี่ส่วนมากก็จะขายเป็นพวกแบบ เสื้อมัดย้อม พวกแบบหมวกสาน พวกกระเป๋าสานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือแบบ prop เอาไว้ไปทะเล ถ้าใครมีก็ซื้อที่นี่ได้นะคะ แต่ว่าราคาไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ย เดินดูกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเรื่อยๆเลย ไฟแดงที่อ๋อเลี้ยวขวาจะไฟแดงที่2ก็เป็นมุมเช็คอินของที่เมืองเก่าภูเก็ตตรงนี้นะคะ อ๋อต้นนะคะตรงนู้นเหรอ ร้านสวยๆทุกร้านเลยนะคะแถวนี้จริงๆ ร้านนี้นะคะ Feel Like This เป็นอาหารท้องถิ่น ไปนั่งไหนกัน
วันนี้คือวันที่4แล้วนะคะ จะเป็นวันที่เราต้องกลับกันนะคะ แต่ว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรตอนเช้านิดหน่อย เพราะว่า มันเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน จะไปทำกิจกรรมตรงหาด หาดในยางก็ค่อยกลับมาอาบน้ำแต่งตัวเพื่อที่จะเดินทางไปสนามบินนะคะทุกคน ไม่ได้อัดอะไรมาให้มากเลยอะ เพราะว่าแบบมันอยู่กันหลายคนแล้วก็ต้องถือของอะไรเยอะแยะอะไรเงี้ย ก็เลยไม่มีเวลาอัดอะไรเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวลองไปดูกันนะคะ นี่นะคะโรงแรมของเราชื่อโรงแรมในยาง Beach Resort and Spa สักอย่างหนึ่งนะคะ แล้วเรากำลังจะเดินทำกิจกรรมตรงหาดนะคะทุกคน ด้วยสภาพแบบเสียงไม่ตื่นตอนนี้
นะคะทุกคนขยะเยอะไปนิดนึงนะคะ ก็เลยจะมาทำกิจกรรมเก็บขยะตอนนี้นะคะทุกคน เสียดายนะเนี่ยขวดพลาสติกอะทิ้งทำไมงงมาก โอ้ยหมาเต็มไปหมด รู้ไหม พูโล นะคะแอร์รถเสียนิดนึง ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ร้านแม่จู้นะคะทุกคนมาซื้อของฝากกันนะคะ ไปดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวมันก็เป็นอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ ร้านใหญ่มากเป็นของฝากต่างๆนะคะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะว่าจะซื้ออะไรบ้าง ตอนนี้อะไร อ๋อ โอเอลอะไรนั่นนะคะ ที่ดังๆของที่นี่ แต่เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ไปต่อนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ของฝากทั่วๆไป โอเค เดี๋ยวเริ่มเลิกกันเลยนะคะ
Just keeps on chasing you,
เริ่ม
But you know it's true. I'm not like the other girls, baby. Don't get it confused. You gotta work to call me your own. Ain't no doubt about it.